อ่ะสำหรับใครที่กำลังมองหามังกรสายพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกรอีเวนต์หรือว่ามังกรซีซั่นเนี่ยนะครับรวมถึงเงินในเกมและน้ำยาภายในเกมเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีมังกรสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมังกรซีซั่นหรือว่ามังกรอีเวนต์ต่างๆ รวมถึงเงินในเกมแล้วก็น้ำยาในเกมเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมมันก่อนได้นะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Dragon Adventure กันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาทำการบอกวิธีการได้รับเจ้ามังกรตัวใหม่ที่ทำการอัปเดตเข้ามาภายในเกมกันนะครับเพื่อนๆนั่นคือเจ้า Xerthos นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมาสอนวิธีการปลดล็อกสำหรับเจ้า Cybernid ด้วยนะครับเพราะว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่ยังไม่ทราบวิธีในการปลดล็อกไข่ให้สามารถฟักได้เจ้า Cybernid กับเจ้า Xerthos ได้นั่นเองนะครับซึ่งภายในวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการนะครับเพื่อนๆวิธีการที่เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะปลดล็อกไข่ให้ไข่เนี่ยนะครับสามารถที่จะฟักเจ้า Xerthos แล้วก็ Cybernid ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ใกล้จะครบ หมื่น Subscriber แล้วนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามช่อง TikTok ของผมไว้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาบอกวิธีการในการปลดล็อกไข่นะครับเพื่อนๆให้สามารถฟักได้เจ้า Cybernid กับเจ้า Xerthos ที่เป็นมังกรตัวใหม่ในการอัปเดตครั้งล่าสุดของเกม Dragon Adventure กันนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมได้อัดเอาไว้ตั้งแต่วันแรกที่เกมอัปเดตเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็มีปัญหาทางด้านไฟล์เสียนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็เลยยกเลิกการลงคลิปวิดีโอนี้ไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็คิดว่าจะไม่ได้ทำคลิปแล้วนะครับเกี่ยวกับการปลดล็อกมังกรตัวใหม่ในไข่ของเมคาเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ขอให้ทำคลิปเกี่ยวกับการสอนปลดล็อกในการฟักไข่ได้เจ้าตัวใหม่เนี่ยนะครับผมก็เลยตัดสินใจในการถ่ายคลิปใหม่แล้วครับเพื่อนๆแล้วก็นำมาลงในวันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ต้องขออภัยในการล่าช้าที่ลงคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับช้าไปนิดหนึ่งด้วยนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆสำหรับในการที่เราเนี่ยนะครับจะปลดล็อกไข่ในการที่จะทำให้ไข่เนี่ยนะครับสามารถฟักได้เจ้ามังกรตัวใหม่หรือว่าเจ้า Xerthos เนี่ยนะครับรวมถึงเจ้า Cybernid เนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยเนี่ยนะครับก็คือไข่ต้นฉบับของไข่นั้นๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือไข่ Lunar Toxic Egg แล้วก็ไข่ Mecha Egg นั่นเองนะครับโดยเจ้าไข่ Lunar Toxic Egg เนี่ยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับก็คือได้จากอุกกาบาตที่ทางเกมเนี่ยนะครับเปิดให้เราเล่นก่อนที่กิจกรรม Galaxy จะเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่มีเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ตัวคริสตัลเนี่ยนะครับในการซื้อไข่ Lunar Toxic Egg ได้นั่นเองนะครับราคาก็อยู่ที่ ห้าสิบ คริสตัลเท่านั้นนะครับส่วนเจ้า Mecha Egg สองพันยี่สิบสามเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นไข่นะครับที่เราเนี่ยนะครับสามารถได้รับจากการฆ่า monster ภายใน dungeon นะครับเพื่อนๆหรือว่าฆ่า monster ภายใน Galaxy Event นั่นเองนะครับหรือว่าวิธีที่สองเนี่ยนะครับก็คือเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ตัวชิปเนี่ยนะครับจำนวนหนึ่งชิปเนี่ยนะครับในการแลกซื้อเจ้า Mecha Egg สองพัน พันยี่สิบสาม ได้หนึ่งฟองนั่นเองนะครับเพื่อนๆ โดยเจ้าตัวชิปเนี่ยนะครับเราก็สามารถหาได้จากภายใน map นะครับหรือว่าสามารถใช้ Robux ในการซื้อก็ได้นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับมีเจ้าไข่เนี่ยนะครับฟองใดฟองหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆสิ่งที่เราต้องทำต่อไปเนี่ยนะครับก็คือการที่เราเนี่ยต้องนำไข่เหล่านี้เนี่ยนะครับไปแปรรูปหรือว่าไปทำ supercharge นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยสังเกตได้ว่าถ้าเรามีไข่เดิมๆอยู่เนี่ยนะครับอย่างเช่นเจ้าไข่ Mecha Egg เนี่ยนะครับเราสังเกตได้ว่าเจ้า Xerthos เนี่ยนะครับหรือว่าเจ้ามังกรตัวใหม่ล่าสุดที่ทางเกมอัปเดตเข้ามาเลยเนี่ยนะครับมันจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ในการฟักนะครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่าหากเพื่อนๆฟักไข่ Mecha Egg ไปเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะไม่สามารถได้รับเจ้า Xerthos เนี่ยนะครับจากไข่ฟองนี้ได้นั่นเองนะครับโดยมันจะเขียนอยู่ว่า infuse นั่นเองนะครับหมายความว่าเราเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะฟักไข่ได้จาก Mecha Egg สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วน Lunar Toxic Egg ก็เช่นกันนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับมีไข่ Lunar Toxic Egg แบบธรรมดาอยู่เนี่ยนะครับเจ้า Cybernid เนี่ยนะครับก็จะยังเป็นมังกรที่ infuse อยู่ด้วยเช่นกันนะครับเพื่อนๆซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับต้องการที่จะฟักเจ้า Cybernid เนี่ยนะครับหรือว่าเจ้า Xerthos เนี่ยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเนี่ยนะครับก็คือนำไข่ไปทำ supercharge นั่นเองนะครับโดยวิธีการทำ supercharge เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถบินตรงนะครับมาจากจุด warp เนี่ยนะครับแล้วก็บินมาที่หลุมตรงกลางของ World Galaxy นะครับหรือว่าตรงกลาง map นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีตรง Speedy Incubator นั่นเองนะครับโดยวิธีการที่เราจะทำ supercharge ไข่เนี่ยนะครับให้เรามาตรงแสงด้านบนนะครับแล้วก็กด convert egg ตรงนี้นะครับเพื่อนๆหรือว่าแปรรูป egg นั่นเองนะครับโดยในการ convert egg หรือว่าแปรรูปไข่เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันก็จะขึ้นหน้าต่าง egg confuser ขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยนะครับต้องนำไข่ Mecha Egg เนี่ยนะครับมาทำการ infuse ก่อนเป็น supercharge Mecha Egg นั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าหากเพื่อนๆมี Lunar Toxic Egg เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำ Lunar Toxic Egg เนี่ยนะครับหนึ่งฟองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้ชิปหนึ่งชิปเนี่ยนะครับในการ infuse ให้เจ้าไข่ Lunar Toxic Egg เนี่ยนะครับกลายเป็นไข่ Mecha Egg หรือว่าไข่ที่มีโอกาสฟักได้เจ้า Xerthos นั่นเองนะครับโดยไข่ Mecha Egg เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะฟักเจ้า Venid หรือว่า Cybernid เนี่ยนะครับได้แบบที่ไม่ต้อง infuse นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าหากเพื่อนๆเนี่ยต้องการเจ้า Xerthos เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องนำเจ้าไข่ Mecha Egg เนี่ยนะครับมาทำการ infuse อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆให้กลายเป็น supercharge Mecha Egg นั่นเองนะครับโดยเจ้าไข่ supercharge Mecha Egg เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสที่จะฟักได้เจ้า Xerthos เนี่ยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้าไข่ Lunar Toxic Egg เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆนะสามารถใช้ crystal shard เนี่ยนะครับในการ craft เจ้า Lunar Toxic Egg ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเจ้าไข่ Mecha Egg เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถได้รับจากการฆ่าบอสใน Galaxy World นั่นเองนะครับส่วนตัวชิปเนี่ยนะครับมีวิธีการได้รับอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆโดยเจ้าตัวชิปเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะสามารถไปบินหานะครับเพื่อนๆเจ้าตัวกล่องชิปเนี่ยนะครับภายในเหมืองของ Galaxy World หรือว่าโลก Galaxy นะครับซึ่งเจ้าตัวกล่องชิปเนี่ยนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งหน้าที่ของเพื่อนๆหลังจากที่ค้นพบเจ้าตัวกล่องชิปแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องทำการหาแบตเตอรี่นะครับมาใส่เจ้าตัวกล่องชิปนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ drop หรือว่าตกอยู่บริเวณ รอบๆเหมืองของ Galaxy World นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับมันจะสุ่มตกอยู่บริเวณรอบๆ map เลยนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้รับเจ้าตัวแบตเตอรี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กลับมาที่กล่องชิปนะครับเพื่อนๆแล้วก็นำเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับใส่เข้าไปในกล่องชิปนะครับเพื่อนๆโดยหนึ่งกล่องเนี่ยเพื่อนๆต้องนำแบตเตอรี่มาใส่เนี่ยสองแบตเตอรี่นั่นเองหรือว่าสองอันนั่นเองนะครับและหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำการใส่แบตเตอรี่จนครบแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับชิปมานั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็นำ Lunar Toxic Egg เนี่ยนะครับหนึ่งฟองแล้วก็ชิปหนึ่งอันเนี่ยนะครับเพื่ออัปเกรดให้เป็น Mecha Egg สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับหรือว่าหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับมี Mecha Egg สองพันยี่สิบสาม อยู่แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ใช้ Mecha Egg สองพันยี่สิบสามเนี่ยหนึ่งฟองนะครับแล้วก็ชิปหนึ่งอันเนี่ยนะครับในการที่จะทำให้เจ้าตัว Mecha Egg สองพันยี่สิบสามเนี่ยนะครับกลายเป็น Supercharged Mecha Egg นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีโอกาสฟักเจ้า Supercharged Mecha Egg เนี่ยนะครับได้รับเจ้า Xerthos หรือว่าเจ้ามังกรตัวใหม่เนี่ยนะครับถึง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเจ้า Xerthos แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยวิธีการทำนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีการเดียวกับที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับต้องทำในการฟักเจ้า Robodon ด้วยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Robodon เนี่ยนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาภายในสัปดาห์นี้ในวันศุกร์เวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งผมคิดว่าเจ้า Robodon เนี่ยนะครับก็น่าจะมีเงื่อนไขเดียวกับเจ้า Xerthos นะซึ่งเจ้า Robodon เนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่ในไข่ Supercharged Mecha Egg ด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าไม่แน่เนี่ยนะครับทางเกมอาจจะทำให้เจ้า Supercharged Mecha Egg เนี่ยนะครับสามารถอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งได้นะครับเป็นไข่อีกระดับหนึ่งที่สามารถฟักได้เจ้า Robodon ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ผมเดาเฉยๆนะครับแต่ว่าคิดว่าทางเกมเนี่ยน่าจะไม่ทำเพิ่มแล้วนะครับผมคิดว่าเจ้า Supercharged Mecha Egg เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นไข่ที่สามารถฟักเจ้า Robodon ได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เจ้า Robodon เนี่ยนะครับก็สามารถทำ Supercharged Mecha Egg เนี่ยนะครับรอเอาไว้ได้เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะใช้เงื่อนไขเดียวกับเจ้า Xerthos นั่นเองนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีการที่เราเนี่ยนะครับจะทำให้ไข่ของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะฟักได้เจ้า Xerthos ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับเจ้า Robodon หรือว่าอัปเดต Galaxy World Event นะครับใน week ที่สามกันนะครับเพื่อนๆว่าใน week ที่สามเนี่ยนะครับจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ